การประชุมทีมระดมความคิดของคุณ การประชุมทีมระดมความคิดของคุณ จัดให้มีการประชุมสมาชิกทีมระดมความคิดของคุณ จนกว่าคุณจะร่วมกันทำแผนการที่จำเป็นหรือแผนสร้างความร่ำรวยเป็นผลสำเร็จโดยประชุมอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้งหรือบ่อยกว่านั้นถ้าเป็นไปได้ การประชุมครั้งแรกจะเกี่ยวข้องกับการแยกแยะจุดแข็งจุดอ่อนและปรับรายละเอียดของแผนการพันธมิตรของคุณต้องมีความกระตือรือร้นที่จะทำงานสร้างความรับผิดชอบและวางขั้นตอนในการปฏิบัติ เมื่อการระดมความคิดของคุณดีขึ้นและเกิดความสมัครสมานสามัคคีในหมู่สมาชิกคุณจะพบว่าการประชุมจะสร้างสรรค์ไอเดียให้ไหลไปสู่จิตใจสมาชิกทุกคน อย่าให้การประชุมสม่ำประชุมสม่ำเสมอและเป็นทางการมากเกินไปจนห้ามรับโทรศัพท์มือถือและการติดต่ออย่างไม่เป็นทางการ